ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ มิถุนายนนี้แถลงใหญ่คดีน้องชมพู่ คดีน้องชมพู่ล่าสุด ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผย เตรียมแถลงใหญ่ เดือนมิถุนายนนี้ มีคำตอบที่สังคมคาใจอย่างแน่นอน ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบ ชาวบ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ได้หายตัวไปจากบ้าน และพบเป็นศพบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้าน ประมาณ 2 กิโลเมตร เหตุเกิดเมื่อ 11 พฤษภาคม 63 ซึ่งขณะนี้ระยะเวลาผ่านมาแล้วกว่า 1 ปี ล่าสุดพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า คดีน้องชมพู่มีคำตอบแน่ แต่วันไหนนั้นจะแถลงข่าวให้ชัดเจนอีกครั้ง ตนเองนั้นเชื่อว่ามีคำตอบที่สังคมพอใจแน่ เอาอย่างนี้แล้วกันก็ให้ดูเชื่อว่าไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้ได้รู้ ส่วนจะเป็นข่าวดีหรือไม่ให้สังคมตัดสินใจ ด้านพ่อแบมพยานปากสำคัญเผยกับผู้สื่อข่าวว่ารู้สึกดีใจถ้ามีข่าวดีเกิดขึ้น เพราะว่าใครๆก็รอมานาน และดีใจกับพ่อแม่น้องชมพู่ด้วย ถ้าได้ข่าวดีในเรื่องนี้ กกอกของเราจะได้สงบ จะได้หมดความวุ่นวายกับปัญหาที่เกิดขึ้นมา ที่รอมานานแล้ว ชาวบ้านกกอกก็รอมานาน ตอนนี้ยิ่งคนมาพูดว่า ผมมากดดัน ผมว่าไป พูดไม่ดี พูดไปอย่างนั้น อย่างนี้ แต่ผมพูดมาทุกอย่าง คือผมพูดจากความจริง ผมไม่ได้แกล้งพูดหรือกุเรื่องขึ้นมา มันจะได้หมดความวุ่นวายกับชีวิตผมเสียที อยากให้มันจบๆไป คงต้องยอมรับความจริงที่ว่าจะต้องออกหมายจับใครๆก็ดีใจ อยากจะให้กกอกของเราไม่มีโจร ไม่ใช่ว่ามีโจร ยิ่งทำกับเด็กนี่ไม่มีใครชอบหรอกครับ ผมก็อยากให้จับไปจะได้จบเสียที และก็คงดีใจที่จะได้ยินข่าวดีอย่างนี้ คนตั้งเยอะตั้งแยะที่รอข่าวดีอย่างนี้น่ะ ถ้ามีข่าวดีอย่างนี้ส่วนตัวของผมขอบคุณครับ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้ไปพูดคุยกับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย หรือผู้การแต้ม อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เปิดเผยว่าตนฟังจากคำพูดของท่านผบ.ตร.แล้ว ตนคิดว่าเป็นไปได้สองทาง ทางแรกคือ ตำรวจอาจมีหลักฐานสามารถออกหมายจับ จับกุมคนร้ายคดีน้องชมพู่ได้ และพอจับกุมได้ ก็จับส่งอัยการเพื่อฟ้องศาลต่อไป อีกทางหนึ่งก็คือ คดีน้องชมพู่มีโทษเกิน 3 ปี ซึ่งทำการสอบสวนมานานพอสมควรแล้ว ก็ยังไม่รู้ว่าผู้ร้ายคือใคร ตำรวจก็เลยจะบันทึกไปทางอัยการ เพื่อของดการสอบสวน เมื่ออัยการเห็นแล้วว่าไม่มีทางเดินต่อ ก็จะ สั่งงดการสอบสวน เท่ากับสำนวนก็จะกลับมาอยู่ที่ตำรวจเหมือนเดิม แต่หากวันไหน มีหลักฐาน ก็สามารถเอาสำนวนนั้นมาสอบสวน แล้วส่งผู้ต้องหา ฟ้องศาลได้ แต่ในความคิดของตน การที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูดว่า จะมีคำตอบที่สังคมพอใจแน่ ตนจึงเชื่อว่าทางตำรวจมีหลักฐานที่สามารถถึงขั้นออกหมายจับและจับกุมคนร้ายได้ หรือไม่ก็อาจจะได้หลักฐานใหม่ที่ทำให้สอบสวนต่อไปได้ เพราะท่านเป็นถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ การที่ลั่นวาจาต่อหน้าสื่อมวลชนแบบนี้ ก็ต้องเป็นสิ่งที่สังคมน่าจะพอใจ ถ้าท่านพูดแบบนี้ และผลกลายเป็นสิ่งที่สังคมไม่พอใจ ชื่อเสียงของท่าน ก็จะเสื่อมเสียแน่นอน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ สารวัตรแรมโบ้ หรือพันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ ออกมาให้ความเห็นว่า แสดงว่าผบตร.ยังติดตามคดี และยังไม่ทอดทิ้งคดีดังกล่าว เนื่องจากสัญญาณที่ผบตร.ออกมาพูดแบบนี้เป็นนัยยะที่บอกว่า พยานหลักฐานทั้งหมดเกี่ยวกับกลุ่มคนร้าย มีมากขึ้น หรืออาจจะมากถึงขั้นการออกหมายจับได้เลย อย่างไรก็ตาม ตนไม่สามารถ จะไปก้าวล่วงได้ว่าจะออกหมายจับใคร หรือทางตำรวจจะนำใครมาแถลงข่าวด้วย ขณะเดียวกันตนขอชื่นชมในความกล้าหาญของผบตร.ท่านยังแสดงภาวะความเป็นผู้นำที่ยังไม่ทอดทิ้งคดีน้องชมพู่ ส่วนตัวขอให้กำลังใจผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และตำรวจที่ร่วมทำคดีนี้ทุกคน ยังยืนยันคำเดิมว่าตำรวจไทยเก่งที่สุดในโลก เราต้องให้กำลังใจกัน กรณีคดีน้องชมพู่วัย3 ขวบ ชาวบ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ได้หายตัวไปจากบ้าน และพบเป็นศพบนภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านพักประมาณ 2 กิโลเมตร ซึ่งเหตุเกิดเมื่อ 11 พฤษภาคม 63 ขณะนี้ระยะเวลาผ่านมาแล้ว 1 ปี แต่ยังไม่สามารถจับตัวใครมาดำเนินคดีได้ ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น กระทั่ง ล่าสุด พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าคดีน้องชมพู่มีคำตอบแน่แต่วันไหนนั้นจะแถลงข่าวให้ชัดเจนอีกครั้งตนเชื่อว่ามีคำตอบที่สังคมพอใจแน่ เอาอย่างนี้แล้วกัน ก็ให้ดูเชื่อว่า ไม่เกินเดือนมิถุนายน 64 ได้รู้แน่ส่วนจะเป็นข่าวดีหรือไม่ให้สังคมตัดสิน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่อัยการยื่นฟ้องลุงพล ต่อศาลมุกดาหารคดีครอบครองไม้หวงห้ามแล้วสอบคำให้การจำเลยก็ให้การปฏิเสธกำหนดพร้อมคู่ความในวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 21 พฤษภาคม 64 ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารพนักงานอัยการยื่นฟ้องนายชัยพลวิภาหรือลุงพลในคดีข้อหา ทำไม้หวงห้ามในเขตป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาต รับไว้ซ่อนเร้นจำหน่ายหรือช่วยพาไปให้พ้นซึ่งไม้ของป่า ที่ตนรู้อยู่แล้วว่าเป็นไม้หรือของป่าที่มีผู้ได้มาโดยกระทำความผิดกฎหมาย และมีไม้ท่อนหวงห้ามอันยังมิได้แปรรูปไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยศาลประทับรับฟ้องคดีไว้พิจารณาแล้วสอบคำให้การจำเลยก็ให้การปฏิเสธทั้งนี้ศาล นัดคุ้มครองสิทธิในคดีอาญา คล้ายนัดไกล่เกลี่ย ที่ให้จำเลยกับผู้เสียหายมาพบกัน เพื่อตกลงข้อพิพาทบางข้อหรือทั้งหมด ที่สามารถยินยอมกันได้ ในวันที่ 29 มิถุนายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา และกำหนดพร้อมคู่ความในวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา ต่อมาศาลได้ปล่อยชั่วคราวจำเลยโดยไม่มีประกันโดยให้จำเลยสาบานตัวว่า จะมาศาลตามกำหนดนัดความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่บิ๊กปั๊ดคอนเฟิร์มคดีน้องชมพู่มีคำตอบแน่ไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้รู้กันให้สังคมตัดสินเป็นข่าวดีหรือไม่ผบตร.ยืนยันความคืบหน้าคดีน้องชมพู่คอนเฟิร์ม มีคำตอบอย่างแน่นอนไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้จะได้รู้กันส่วนจะเป็นข่าวดีหรือไม่นั้นให้สังคมตัดสินใจเอง 17 พฤษภาคมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่หรือเด็กหญิงอรวรรณวงศ์ศรีชาหรือน้องชมพู่ วัย 3 ขวบ ชาวบ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ที่หายตัวจากบ้าน และพบเป็นศพ ร่างเปลือย อยู่บนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านประมาณ 2 กิโลเมตร เหตุเกิดเมื่อ 11 พฤษภาคม 63 ว่าสำหรับคดีน้องชมพู่ ตนขอยืนยันว่ามีคำตอบแน่นอน แต่วันไหนตนจะแถลงข่าวให้ชัดเจนอีกครั้ง ส่วนจะมีการส่งสำนวนให้อัยการสั่งยุติการสอบสวนชั่วคราว หากไม่รู้ตัวคนร้ายหรือไม่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขกล่าวว่า ตนเชื่อว่ามีคำตอบที่สังคมพอใจแน่ เอาอย่างนี้แล้วกัน ส่วนที่สังคมตั้งคำถามว่าเราจะจับคนร้ายได้หรือไม่นั้น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า ก็ให้ดู ผมเชื่อว่าไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้ได้รู้แน่ ส่วนจะเป็นข่าวดีหรือไม่นั้น ให้สังคมตัดสินใจแล้วกัน